ครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นผู้ให้ ไปที่ไหนคนรักเทวดาก็รักผีเห็นเขาก็รัก เพราะว่าครูบาเป็นผู้มีเมตตา ครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นผู้มีเมตตา ญาติโยมก็หลั่งไหลไปทำบุญกับท่านก็เพราะว่าท่านมีเมตตานี่แหละ ญาติโยม พวกเราถ้าสร้างจิตเป็นผู้ให้เนี่ย จิตผู้ให้เนี่ยมันยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เพราะว่าผู้ให้เนี่ย สามารถทำให้คนเนี่ยรักสามารถทำให้ทั้งไม่ใช่คนอย่างเดียวผีก็รักนะโยมเพราะว่ามันไม่มีใครอุทิศส่วนบุญกุศลให้เขา แต่มาวัดอย่างเงี้ย ญาติโยมเห็นไหมพระวัดสัมปยางจะสวด ยังกินจิกุศลังกัมมังแบบเมืองเหนือกรวดน้ำให้อีกทีหนึ่งอาตมาเข้ามาอาตมาก็กรวดน้ำอีกทุกวัน ให้ญาติโยมทุกคนที่เข้ามาทำบุญในวัดเขียนชื่อไว้ก็ดีอาตมาก็เอาเผากระดาษกรวดน้ำลงดินให้ขอให้ญาติโยมทุกคนเป็นสุขเป็นสุขพ้นจากทุกข์ ญาติของโยมที่ป่วยเจ็บขอให้หายจากโรคภัยญาติโยมที่ตายไปแล้วขอให้ได้เป็นสุขเป็นสุขนี่แหละแผ่บุญไปให้ อาตมาก็ทำของอาตมามาตลอดชีวิตเนี่ยอาตมาก็ทำของอย่างเนี้ยทำอย่างเงี้ย เราสร้างจิตให้คิดบวก สร้างจิตให้คิดบวกถ้าเราคิดดีๆเนี่ยสจิตตปริโยทปนัง หนึ่งสัพพปาปัสสะเว้นจากการทำบาปทั้งปวงแล้วมีศีลแล้ว กุศลสูปสัมปทายังศรัทธายากสร้างนี่แหละสร้างกุศลไปทุกวันทุกวันสจิตตปริโยทปนังทำใจของตนให้ผ่องใสขาวรอบ ถ้ายิ่งเราทำไปทุกวันทุกวันใจเราเนี่ยมันจะเป็นสุขนะโยม ต้องดูเวลาเอาเวลาที่เราว่างดูเวลาที่เรา อย่างสมมติเราอยู่บ้านเนี่ย โยมไม่ต้องทำบุญเยอะๆทีเดียวหรอก โยมค่อยๆทำไปวันหน่อยวันหน่อยวันหน่อยบุญที่มากกว่าการให้ทานนั่นคือการรักษาศีล คนใดรักษาศีลเนี่ยพาให้ถึงสุคติสีเลนะสุคติงยันติ คนจะไปสุคติได้เพราะศีล คนจะไป สุคติได้เพราะศีลคำว่าสุคติเนี่ยที่ดีที่ดีการไปที่ดีเนี่ยใจนั่นแหละไปที่ดี เราไปที่ดีเนี่ยเรามีความสุขเพราะว่าเราสร้างบุญกุศลของเราไว้ เราทำกุศลของเราไว้ ความดีที่เราสร้างนี่แหละ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกมันเป็นความคิดที่เราจำไว้ เวลาเราตายเนี่ย จิตดวงนั่นแหละที่มันจะไปอย่างวันก่อน ไปพังงา อาตมาก็นึกสงสารเนาะ ขณะที่อาตมาพากับ ญาติโยมทั้งพระทั้งโยมช่วยกันสวด แผ่เมตตาบังสุกุลให้กับศพที่เขาตายสึนามิ ฝรั่งเขาก็ไม่รู้เขาก็มายืนกอดอกเนี่ยดูอย่างเงี้ยเขาก็ยืนดูเฉยๆ แต่ว่าของเรานี่ยกมือพนมอย่างเงี้ย ไหว้สวดกันแผ่เมตตา ชีวิตคนเรานี่ก็แปลกเนอะเรื่องศาสนานี่เป็นเรื่องของการทำใจให้ดีงาม แล้วสัมภเวสีผีเปรตพวกเนี่ย เขาจะรู้ส่วนบุญนะถ้าใครเนี่ยอย่างจะเล่าให้ฟัง คณะ ของคุณโจ้เนาะ ภรรยาก็เป็น แพทย์หญิงอยู่โรงพยาบาลจุฬา ก็คณะหลายคนนะนักธุรกิจการค้าอะไรไปหลาย มีคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบริษัทที่ทำความสะอาด ที่มีเครื่องขัดพื้นในสนามบิน นะเขาทำมันนั้นเขาก็บอกเนี่ยนี่ที่นี่ของผมทำหลวงพ่อคนนั้นมาบอกว่า นอนตี 3:30ละเกือบจะตี 4ละ ตี 3:30ได้ยินเสียงเหมือนคนไชโย เย้ หรือเฮ้อย่างเงี้ยคล้ายๆประมาณนี้แหละ เขาก็ลุกขึ้นมาดูเอ๊ะ หรือว่าคนเพราะว่าจังหวัดภูเก็ตพังงานี่มันติดกันนี่ เขาก็นึกว่า คนกินเลี้ยงฉลองกัน เลี้ยวไปดูที่ไหนก็ไม่มีมืดตื้อ เลี้ยวไปดูที่ไหนก็ไม่มีอ๋อ แต่มารู้เลยเขามาเล่าให้ฟังหลวงพ่อมันเป็นยังไงก็ผีมันรู้สิ ว่าพวกคณะของคุณมาสร้างบุญกุศลอุทิศบุญให้กับผี ผีมันก็โมทนาเอาไว้เราจะได้รับบุญแล้วเนี่ยมันประมาณนั่นแหละ เมื่อนึกถึง เปรตในขั้งพระเจ้าพิมพิสารที่ก้อนญาติพระเจ้าพิมพิสาร คาถาสี่ตัวทุสานาโสเนี่ย ทุสมจีวิตังทุกขัง นาโนนาหังชีวิตังทุกขัง โสหัง ทุกขังชีวิตังนะ คือเปรตสี่ตัวเนี่ย ตอนที่ พระพุทธเจ้าท่าน ในพระเจ้าองค์ก่อน บรรดาคนทั้งหลายพากันไปฟังเทศน์ มันเป็นลูกเศรษฐี มันบอกว่าโอ้ยท่านจะไปไหนกัน ท่านจะไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าชาวบ้านบอก โอ้ยไปทำไม คนหนึ่งมันบอกว่ามากินเหล้าด้วยกันสิ ชวนกินเหล้า คนที่สองก็โอ้ยเดี๋ยวเรา ยังมีคณะดนตรีเล่นอยู่ ลำตีตะโพนนางฟ้อนนางลำไปจ้างเอาคนมาฟ้อนให้เราเต้น ไอ้คนที่เนี่ยต่อไปเรามาเล่นการพนันกันดีกว่าไปฟังธรรมเยอะแยะคนที่สามก็ว่า คนที่สี่ก็ว่าโอ้ เราเนี่ยมีนักฟ้อนหญิงงามมาฟ้อนเราสามารถที่จะดูเพลิดเพลินได้ สี่คนพูดไม่ดีต่อคนที่ไปฟังเทศจิตก็ตกอยู่ที่นั่น นี่สังเกตจิตสี่คนนี้ ปรากฏว่าพอ หลังจากนั้นมาเนี่ย หญิงนักฟ้อนที่มันไปจ้างมาฟ้อนนั่นแหละ เอาเงินจ้างเขาเขาก็กลับบ้าน เขาฟ้อนเสร็จเขากลับบ้าน ไปข่มขืนเขา ยึดเอาทรัพย์คืน นี่ นั่นแหละวิบากกรรมตัวนั้นตายไปมันก็ตกนรกทั้งสี่คนนั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นคาถาเนี่ยทุสานาโสทุสมะชีวิตังทุกขังชีวิตข้าพเจ้า จมอยู่ในนรกทำไมมันทุกข์อย่างนี้มันพูดอย่างเงี้ยเมื่อไรเราไม่มีโอกาสจะพ้นแล้วเมื่อไรเราพ้นแล้วเราจะไปสร้างบุญอย่างเงี้ยมันได้แต่พูดอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วจิตว่ามันทำผิดไปแล้วเนี่ยมันฆ่าพ่อฆ่าแม่เหมือนพระเทวทัตอย่างเงี้ย ได้ยุยงพระเจ้าพิมพิสารฆ่าพ่อฆ่าแม่ผลที่สุดมาก็ต้องไปชดใช้ไปทำกรรมวิบากกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันก็ทุกข์ยากลำบากมันก็โจรเข้าไปอีกนี่คือวิบากของคนที่สร้างบาป แล้วผลที่สุดมาเนี่ยใครรับล่ะ ตัวเองนั่นแหละเป็นผู้สร้างก็เป็นผู้รับใครเป็นผู้ทำก็ผู้นั่นนั่นแหละผู้ทำจึงได้เป็นผู้รับ ทุสานาโสก็จมกว่าจะได้พ้นจาก วิบากมาวันหนึ่ง เช้าใกล้รุ่งพระเจ้าพิมพิสารได้ยินเสียงทุเนี่ยคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งสะเนี่ยอีกคำหนึ่ง นะ แล้วก็โสเนี่ยไปถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็บอกเลยแหละ เปรตสี่ตนเนี่ยพอโผล่หน้ามาพบกันปากกระทะ เห็นหน้ากันมันจะพูดทุสมาชีวิตังทุกขังได้แต่ทุตัวที่สองอ่ะนานุหังชีวิตังทุกขังก็ได้แต่ทุ ทุสานะโส สี่ตัวจะพูดภาษาว่าง่ายตัวแรกมันจะพูดภาษาไทยเข้าใจง่ายก็คือว่าชีวิตเราทำไมทุกอย่างทุกยากลำบากอย่างนี้ ไอ้คนตัวที่สองมันก็ว่าจะพูดเต็มๆอ่ะมันจะพูดเต็มๆว่าโอ้ชีวิตเรานี่หมดโอกาสที่จะได้หายจากทุกข์นี้แล้ว แต่คนที่สามว่าโอ้ชีวิตเราเนี่ยคงอยู่ที่นี่ชั่วกับชั่วกันแล้วแต่คนที่สี่ก็ว่า เราถ้าพ้นไปเมื่อไหร่เราจะไปสร้างบุญกุศลให้มาก เนี่ย คือเราความหมายมันแปลไว้อย่างนี้แหละ ทีนี้ พระเจ้าพิมพิสารก็รู้อันนั่นแหละเปรตของโยมเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้า เลยบอกให้พระเจ้าพิมพิสารทำบุญอุทิศให้ นั่นแหละถึงจะได้ไปพ้นตบตีต่อยตามฝังก็แบบเดียวก็เย่ที่ว่าตะกี้นี่แหละ มันใช่ใครจะช่วยได้ล่ะจิตไม่มีถ้าอย่างพระธรรมดาเนี่ย เขาก็ไม่ได้คิดนึกอะไรมีแต่จิตแผ่เมตตากุศลมันไม่แรงเพราะอะไรเพราะรวมจิตไม่เป็นพูดงงรวมจิตไม่เป็น รวมจิตไม่เป็นยังไงก็คือกรรมฐานนี่ไง เราต้องฝึกปฏิบัติกรรมฐานเป็นของตัวเราหนึ่งให้จิตพร้อมอย่างสมมติ อาตมาเทศออกอากาศอย่างเงี้ย ญาติโยมฟังกันทั่วเชียงใหม่ลำพูนที่ไหนก็มีอาตมาจะบอกเย็นมาหลังจาก 3 ทุ่มครึ่งเสร็จกรวดน้ำเลยโยมแผ่บุญกุศลให้พ่อแม่ญาติพี่น้องญาติโยมพาโยมทำสร้างจิตโอ้จิตโยมบางคนนี่ไปดีเลยโยม มีแต่บุญกุศลเท่านั้นที่ระลึกนึกได้ เขาจิตเขาโปรดโปร่งหมดเขาไม่ได้ทุกข์อย่างนี้นี่อันนี้อยู่ๆมาไปกรรมไปรวมกัน พอกรรมไปรวมกันเนี่ยวิบากกรรมนี่แหละสำคัญ อย่างที่ กระบี่กันอย่างที่ ตะกัวป่าเนี่ยจังหวัด พังงาเนี่ย ไปรวมกันตายที่นั่นเยอะสึนามิปีนั้น47ปีพ.ศ. 2547โยมที่เล่าฟังศพนี่เก่า พเนินเทินทึกเหม็นไปทั่วทั่วเมือง เมื่อวานวันก่อนไปพอเข้าไปนั่งกุฏิ คุยกับพระได้ครู่เดียว ก็ได้ยินแล้วธรรมาได้กลิ่นเหม็น เหม็นว่าโอ้ทำไมมันเหม็นอย่างนี้เนาะศพเยอะแยะมาขอส่วนบุญนี่ เห็นไหม ผีเนี่ยจิตเนี่ยเขาส่งกินแหละ เพราะว่าเขาไม่รู้จะไปเอาบุญกับใครแต่ที่ว่าเย่เนี่ยคงได้ใจดีแล้วล่ะที่เขาจะได้ส่วนบุญกุศลไปผุดไปเกิดเนี่ย นี่เหมือนโยมเนี่ย ถ้าเราหมั่นสร้างกุศลอุทิศส่วนบุญกุศลไปเรื่อยๆเนี่ย ศีลเราเนี่ยถ้าทำเองเราแผ่บุญได้ ยิ่งเรามีภาวนาใจเรามีความสุขเราเป็นฆราวาสยิ่งดีเลย เราก็แผ่บุญไปก็ได้ เพราะว่าจิตเราเหมือนกันพระก็มีจิตโยมก็มีจิตบุญก็อยู่ที่เราคนได้สร้างบุญเขาก็มีบุญนะเขาแต่จะเอาแต่บุญ เขาจะสะสมไว้เพราะเมื่อเหมือนคนมีกระตังอ่ะ อย่างคุณสันติสนอดนตรีอาจารย์สันติ ผู้ตรวจการแผ่นดินสมัยก่อน เขาก็สร้างบุญเขาเลยเขาไม่ได้เคยทำบาปอะไรเลย วันหนึ่งนี้จะให้ทำบุญสร้างกุศลถวายพระธาตุแจกพระธาตุไปใส่วัดใส่วัง พาคนสร้างบุญสร้างกุศลอย่างเงี้ยลูกหลานทาง นครสวรรค์มาเนี่ยพวกคณะมาเนี่ย เขาก็พากันมาสร้างบุญกุศลทั้งนั้นไม่มีใครจะมาสร้างบาป เห็นไหมเขาก็มีบุญเมื่อเขามีบุญก็เหมือนคนมีสตังค์เนี่ย โยมเหมือนคนมีสตังค์แจกใครก็ได้ใช่ไหมเราไม่มีสตังค์เลยจะแจกใครล่ะ ก็เหมือนเราไม่มีบุญนั่นแหละเราจะไปแจกใครก็มิแต่ขอเพราะนั้นน่ะ เราจะเป็นผู้ขอเลยเราจงเป็นผู้ให้ นั่นแหละให้ไปให้ไปยิ่งให้ยิ่งได้ไม่เชื่อใครลองทำดูเถอะกุศลเนี่ย ได้จิตบริสุทธิ์นะ ถ้าทำกับพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยโอ้กุศลยิ่งแรงขึ้นไปอีกพลังมหาศาลอำนาจบุญกุศลก็จะเพิ่มเติมเสริมหนุนคนทั้งคนทั้งครอบครัวทั้งชีวิตมีความสุขความเจริญไป ญาติโยมมาสร้างทางที่ดีที่ประเสริฐแล้วแหละ เพราะนั้นนะวันเนี้ย นึกไปเมื่อไหร่หลังจากทำนี่หลังจากพาทำ ถวายภัตตาหารฟังเทศน์ไปแล้ว พาเวียนห่มผ้าพระธาตุเดินทักษิณาวัตรขอขมากรรมเสร็จแล้ว เป็นของสูงมากเลยนะการประทักษิณในอินเดียนี่แค่ว่า หัวออกบ้าน หรือลากันเนี่ย เมียเนี่ยจะทำประทักษิณผัวเคารพเนี่ยเขาถือว่าเป็นบทสวดที่สูงมากเลยคือการเคารพที่สูงมากเสร็จแล้วเขาก็จะเอามือไปแตะที่เท้าแล้วมาลูบหัวอย่างเงี้ย คือเคารพสามีนะ เนี่ยการขอขมากรรมอย่าแบบเราพุทธเราอย่างเราทำทักษิณาวัตรต่อ พระพุทธรูปพระสถูปพระเจดีย์เนี่ยพระธาตุเนี่ยมหาศาลเลยบุญกุศล สิ่งที่ติดขัดในชีวิตมันจะค่อยคลี่คลายไปหนักก็เป็นเบาเบาก็เป็นบางบางก็หายสูญไปเลยสิ่งที่ดีๆงามๆก็จะบังเกิดขึ้นในชีวิตเราต้องมีทุนต้องสร้างบุญต้องสร้างเสริมกุศลของเราหนุนไว้เป็นกำไร ถึงจะมีบุญไปแจกคนอื่นได้ เพราะนั้นน่ะ ชีวิตที่เกิดมาเราเลือกเกิดไม่ได้ หน้าตาใครอยากจะสวยสร้างทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีไปพร้อมกัน ใครอยากมีปัญญา พยายามเจริญจิตภาวนาเห็นอริยสัจธรรมไปเรื่อยๆก็จะเข้าใจในเรื่องชีวิตที่จะพ้นจากทุกข์ได้ แล้วก็ถ้าใครสั่งสมบุญมากๆทรัพย์สมบัติจะเป็นคนร่ำคนรวย ของพวกนี้มันทำเองได้เองทั้งนั้นไม่ต้องไปมีใครเลยมันจะมาของมันเองโยม มันเป็นกำลังกุศลที่สะท้อนกลับเราหว่านลงไปเนี่ยทุกวัดทุกวาในประเทศไทยหรือในเขตแดนพม่าไทยลาวที่มีศาสนาพุทธเราไปทำบุญ เราไม่ได้คับแคบนี่ ใจเรากว้างขวางอย่างสายน้ำ พุทธเจ้าสอนอย่างนั้นให้เราเป็นผู้มีจิตใจอย่างสายน้ำแล้วก็ให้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  เมื่อเราให้แล้วความสุขก็เกิดอันนี้แหละบุญกุศลมันก็เกิดขึ้นกับตัวเราแผ่ไปถึงวงวานชาติเชื้อ